ฟังรายการฟ้าใสbyศิริวรรณโดย
ได้ความแปรปรวนของที่รัฐแคลิฟอร์เนียหลายประเทศมากขึ้นคืบหน้านิดนึงถ้าจำกันได้ที่เรียกว่าเครื่องบินขับไล่ F ที่ผู้นำของอังก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เซเลนสกี้พูดจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องตอนนี้ของรัสเซียก็คือปูตินเนี่ยอาจจะพบกันอีกรอบเป็นเซเลนสกี้อีกก็เป็นเรื่องที่น่าสนนี่แหละค่ะแต่สุดท้ายคำนี้ฟังแล้วติดธนาคารกลางของสหรัฐ แต่มีอัตราที่ชะลอคุมเรื่องของเงินเฟ้อได้บ้างเห็นกฎเกณฑ์ใหม่ๆทางบนโลกสูญหายท่านนี้เลย รอง Doomsday Clock ที่เราจะมาขอความรู้จากอาจารย์เราเองก็เจออากาศกำลังเกิดอะไรกับมาเรามักจะได้ยินเรื่องน้ำขึ้นมาใหม่มีแผ่นดินไม่มีหน่วยปราบปรามแปรปรวนสวัสดีค่ะมีความรู้และรับความรู้จากอาจารย์
นะครับ ที่ใหม่ๆเนี่ยนะก็เองเช่นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงคมเนี่ยก็จะต้องนำ นะครับถ้าเชื่อก็มีนะครับเพราะฉะนั้น
เรื่องนี้เนี่ยจริงๆ
เป้าประสงค์หลักก็คือหมายว่าน้อยที่สุดสิ่งที่เรา
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเหตุหลักเขาก็ยังตั้งไปที่เขาพูดถึงอาจารย์เป็นแวดล้อมไม่ได้ ตั้งไปที่เขาพูดถึงอาจารย์เป็นแวดล้อมไม่ได้ เพราะ
คืออยู่แล้ว นะครับครับได้ยินไหมครับคือความหมายว่าปกติชั้นของกระแสลมนะครับครับได้ยินไหมครับคือความหมายว่าปกติชั้นของกระแสลมวนทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ลมธรรมัสจักรพรรดิเขาใช้คำเลย ที่เขาเรียกในอเมริกาจากว่า เกาหลีญี่ปุ่นก็เลยหนาวเหน็บจริงเดี๋ยวก็ดูจีนญี่ปุ่นฉันเพิ่งหิมะตกหนัก พอถอนกลับไปเมื่อไหร่มันก็กลับไปซึ่งมันเป็นความแปรปรวนและแต่ใครไม่เช่คุณปุ้มบอกก็คือการปลดเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดแปรปรวนของอากาศ
ค่ะ ต้องติดตามวิทยาโลก วันนี้ถ้าเราดูมันเกิดอาการไต ถึงหนึ่ง
ไม่ค่อยมากที่แน่นอนนะครับคืนเวลาช่วงเนี่ยนะครับ ครับนะครับหนอมนะครับนครศรีเพราะว่า เราเจอไทยเราก็โดนนะภาคกลาง หนักมันก็ยังช่วยแต่256
ปี น้ำใต้ดิน
4 2568กลัวมากเราจำกัดมากมากแต่ 1.5 ในช่วง5เป็นประเทศความแรง การคาดการณ์ระยะสั้นการน้ำจะท่วมใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองคือฐานข้อมูลมีมากขึ้น
โทษนะคะอาจารย์
เห็นไหมครับผมนิโยเอนิโย เรา
ไว้ชัดดี